ไก่ซดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร098 3179555ร้านลูกปัดจะให้ตามสั่งน้ำหอมไฮโซแท้100%โทร095 1859456สวัสดีนะครับนะอันยองอาเซโยนิเฮาสาลาเมเดกุมกูดมอร์นิ่งอัฟเตอร์นูนอีฟวันนิ่งกูดละไนะนะนะจาริตินะครับ สวัสดี FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผาดาวทุกๆคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD 888 88. หมอฤทธิ์ผ่าดาว YouTube.com นะครับคลิปนี้เป็นคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนาสาลานลานประจำในวันที่16กรกฎาคม2566 นะครับถ้าร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอีย้ยปออนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจดีใจกับ f อฟแฟนคลับของมอริสปาดาวทุกคนที่มีโชคลาภของงวดที่ผ่านมานะครับคุณไปดูตัวเลขที่จานได้ลงไว้ในคลิปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเลยที่บอกว่าเลขเด่นมีอะไรบ้างนะครับมีตัวเลขนี้นะในทักษะแล้วให้คุณลงมาดูข้างล่างเนี่ยทางซ้ายเนี่ยมันจะมีเลข อา69และ1นะครับเออนะมีตัวเลข691อยู่เดียวขอดอูทีสิเออไม่ใช่นะ196เออ196นะครับคุณก็จับคู่ได้เพราะตัวเลขข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวเลขของทักษะก็คืออาจารย์เอาดาวสีกับดาวมูลมารวมกันใช้ตัวเลขเกตเป็นตัวกั้นกลางนะครับซึ่งจะดึงดูดโชคลาภและความสําเร็จนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จับคู่ได้ไง หนก็ได้หนก็ได้เห็นไหมออกเลขท้าย2ตัว1.6เป๊ะเป๊ะแม่นที่สุดใน3โลกนะจับคู่รวมการสีกับมูลรวมกันเงี้ยจับทุกคลิปบางทีมันก็มาบ้างบางทีมันก็ไม่มาบ้างนะบางทีดันดาวกาลีก็ดันเสือกมาเฉยเลยนะเออเป็นงั้นไปและตัวเลขบนเออนั้นรางวันที่1เลขท้าย2ตัวเนี่ยรางวันที่หนึเนี่ยนะก็ศูนยใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็ ขอแสดงความดีใจกับชาวลัคนาราศีพฤษศกด้วยนะรู้สึกมีราศีเดียวเว้ย้าชาวราศีไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนเนี่ยเออแหมาบางคนก็ถูกบางคนมันก็แล้วแต่นะจะถูกมากถูกน้อยคุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลน,นะครับในเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีลุ้นเนี่ยสูงนะเออมีโอกาสมากนะถึงสามรอบช่วงๆไปแล้วงวดนี้ของลิงหุย้ย ต่อไปครับสิ้นเดือนหลิงปิงปิงครับแมมหลิงปิงปิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหลิงหุ้ยนะก็จะจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องห่วงนะครับเ,เพราะฉะนั้นในถ้าตัวเลขจากวันจร0ศเนี่ยมันจะมาจากเลขแอบนะครับซึ่งอยู่ที่ราศีเมษและราศีพฤษภไงอ,อ,อาจารย์ถึงบอกไอ้ตัวเลขแอบซึ่งอยู่พบวินาศเนี่ยมันมีโอกาสมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะมันแอบอยู่มันจะมา อย่างที่คุณไม่คิดอะถ้าคุณคิดว่ามันจะมามันไม่มาเอออย่างเงี้ยสูงอะมีเปอร์เซ็นที่จะออกเนี่ย80-90%เลยนะจากสถิตินะครับที่จันได้ดูดูมานะโอเคเพราะฉะนั้นก็นะครับขอให้ทุกคนมีโชคลาภต่อไปนะอย่าลืมนะย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ซื้อรถตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใบสองใบขนนแครงไม่ร่วงนะครับเออของอาจารย์ก็ซื้อเรื่อยๆนะซื้อหล้เล็กนเลขนีอยอมไม่ยอก เพราะฉะนั้นงวดของงวดนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะไอ้เลขแปดกับเลขห้าเลขเจ็ดเนี่ยแล้วก็สี่กับเก้าเนี่ยนะครับมันก็วนๆอยู่นี้นะถ้าจะเป็นในเรื่องของแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเออก็ได้ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเออก็ได้นะครับหรือในตัวเลขที่อยู่ราศีสิงและเลงกับราศีกุมเนี่ยนะก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครบอาจา์ได้คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณมาดูตัวเลขนะตัวเลขาเด่นก่อนนะครับเออคุณเห็นไหมตัวเลขที่จะได้ขึ้นไว้นะเออเลขตามนั้นนะครับแล้วก็ตัวเลขทักษะข้างล่างนี่คุณก็ดูไปนะครับเออแล้วก็คุณจะจับคู่ก็ได้แล้วแต่นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่จะมีโชคล่ามได้เนี่ยคุณจะต้องมีแต่ความสุขนะครับกินอิม่มนอนหลับนะสวดมนต์ไหว้พระท,ดดทําบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา,านะครับคุณมีเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่ก็เอามาติดตัวไว้แล้วก็สวดมนต์พระคาถาได้ดีดีทุก,กทุกบทอะนะออขอให้คุณร่ํารวยประสบความสําเร็จนะครับแล้วก็ไปทําบุญนะตามกําลังศรัทธานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของอเอ๊ะเลขเด่นลืมพูดนะเ,เด่นเด่นก็พูดก็จะมี5 1 2 6 5 1 2 6, 5, 1, 2, 6. ที่คุณได้เห็นไปนะครับแล้วก็ตำแหน่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอา5 1 2 6ไปก่อนนะอันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของนะครับลัคนาราศีนะครับ,าานะรบ9ราศีซึ่งมีโอกาสที่จะฝัน มีโอกาสที่จะฝันถึงตัวเลขนําโชคลาบประสบความสำเร็จนะครับและมีเส้นลางสังหรณ์ที่ดีด้วยจะประกอบด้วย9ราศีอันเป็นมงคลนะครับจะมีราศีไหนบ้างซึ่งมีโอกาสฝันและจะฝันแม่นด้วยนะครับและลางสังหรณ์คุณก,ก็จะแม่นยำด้วยเช่นกันขอให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับสวดมนต์พระเข้าไว้เป็นการดีนะ เพราะฉะนั้นราศีแรกนะครับเก้าราศีที่ีโอกาดฝันแล้วก็จะมีรางสองหนที่ดีก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎครับต่อมาเชาาราศีมังกรครับต่อมาเชาาราศีมีนต่อมาเชาาราศีพฤกษกครับต่อมาเชาาราศีพิจิกครับชาวราศีกันเชาาราศีเมถุน ชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีธนูนะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้น9ราศีอันเป็นมงคลน,นี้นะครับจะได้รับอิทธิพลจากตําแหน่งของดวงดาวทั้งดาวเกมตมฤตยูและดาวพุธส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับจะมีโชคลาภและความสําเร็จมีเส้นลางสหอนที่ดีในดวงชะตานะครับก็ขอให้9ราศีนี้ประสบผลความสําเร็จนะ แล้วส่วนราศีที่อื่นคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอาจารย์ก็จับคู่ให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะแล้วถ้าคุณสีนําโชคนะครับสีนําโชคประจําในวันนี้ก็คือสีเขียวครับเอ,อสีนําโชคคือสีเขียวคุณจะได้เห็นสีตามปกนะครับในรูปของแต่และงวดนะสีเขียวจะเป็นเลขนําโชคลาภที่ดีที่สุด นะครับสีเขียวนําโชคลาบมาให้นะถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทไหนนะครับก็ถือว่าคุณไปพูดกับไปซื้อกับบุคคลซึ่งมีคําพูดคําจาฉเฉลียวฉลาดมีไหวพริบป,ปฏิพานนะครับเป็นคนที่พูดดีนะเออเพราะให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทนี้ได้เป็นคนที่ผิวสองสีขาวขาว,ขาวเหลืองนะครับเอ่อถ้าใครแบบออกแผวผิวค้ำค้ำกูก็ต้องไปทางแป้งโกกิหนะนะอ่อยนะเออจะได้ขาวขาว,ขาวหน่อยนะ แล้วก็เลขนำโชคนะครับวันจรก็ธรรมดาก็จะมี4แล้วก็7ในดวงชะตานะต่อมานะครับมาพูดถึงนะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะผาดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนาาละสาล้านล้านประจำในวันนี้นะครับ16กรกฎาคม2566นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภบ,บ้างนะครับและตัวเลขไหนซึ่งจะนำโชคลาภให้กับ ราศีของคุณนะครับทั้ง12ลราศีนะเพราะฉะนั้นก็ตามดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าราศีหลักแห่งโชคลาภตอนนี้นะครับก็ยังเป็นราศีตุลอยู่นะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเห็นได้ว่าอิทธิพลดาวราพะเนี่ยยังอยู่ในภพสุภานะครับหมายถึงเนี่ยโชคลาภของเจ้าชะตาเนี่ยนะส่งผลให้เป็นที่กล่าวถึงในสังคมทั่วไป นะและทําให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับจะมีโชคลาภอยู่แล้วในดวงชะตาของชาวราศีตุลน,นะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยนะครับราศีหลักแห่งโชคลาภเนี่ยก็จะมี6 7 3 6 7 3และ2 1นะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง6 7 3 6 7 3และ2 1อันนี้คือ ราศีหลักแห่งโชคลาภนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะครับคุณจะได้รับอิทธิพลจากตัวเลขเลขเก้าคือดาวเกตชาวราศีกรกฎควรทําพิธีรับส่งเทวดาพระเกตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปดูบทสวดได้เลยนะครับอาจารย์มีทุกคลิปเออให้คุณแคปไว้เลยทุกดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสราร์นะถึงดาวเกตเนี่ยให้คุณนามาสวด นะครับซึ่งดาวเกตจะย้ายก่อนวันที่16ก็น่าจะประมาณ14บสะประมาณนี้คือให้คุณถ้าดาวย้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณสวดบูชาเทวดาพระเกตนะครับตามกําลัง9้าจบก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตาเพราะดวงคุณเนี่ยในช่วง2เดือนนี้มักจะฝันแม่นแล้วมีเซนลางสัองหอนที่ดีในดวงชะตานะครับบางคนจะฝันเนี่ยเห็นตัวเลขเท่าบ้านเลยนะถ้าคุณเห็นตัวเลขขนาดนี้ถ้าคุณ จำไม่ได้ก็ไม่ไม่รู้จะทําไงคุณต้องหยิกห,หูตัวเองแล้วนะชาวราศีกรกฎถือว่าดาวราพัชของคุณเนี่ยก็คือดาวศุกร์มาอยู่ในภพการเงินครับ <c oughs> ถือว่าโชคลาภที่มีเข้ามาของเจ้าชะตาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากรายได้ทางด้านการเงินเป็นหลักนะครับและคุณก็จะมีโชคลาภจากความฝันด้วยเช่นกันถ้าชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีโชคลาภจากความฝันให้คุณไปเล่นตัวเลข ความฝันของคุณเพราะแต่ละคนก็ฝันไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบุญกุศลของคุณนะครับชาวกรกฎหรือทำไมอย่างนั้นตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข616290และ40นะครับ 6, 1, 6, 2 9 0และ40ของชาวลัคนาหลาสีกรกฎก็ขอให้โชคดีนะครับโอเค ต่อมามาพูดถึงนะครับเลขแอบเออเลขแอบนะประจำในวันนี้นะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรซึ่งเป็นเลขแอบบ้างนะของวันนี้นะก็จะมีเลข05 08 02 01 42 41 29 9 1 3 4 4 6 3 9และ6 9อันนี้คือเลขแอบบคำนวณของวันจรวันนี้นะครับต่อมาเลยนะครับอย่างรวดเร็วมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันแล้วนะครับเอฟซี FC แฟนคลับของมอริสพาดาวทุกๆลราศีจะได้ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขนะมอริสพาดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนา,าราลานลาน,านจากการคำนวณของดวงดาวบนท้องฟ้า นะครับด้วยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับแต่ไม่ตีบอกกี้นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็วันที่16กรกฎาคม2566นี้เลขที่ออกก็คือเลขแต่แต่คุณเห็นไหมตัวเลขที่จารย์ได้วงไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเลขก็จะมีเลข5 1หนึ่ง 2แล้วก็6นะครับ5 1 2แล้วก็6นะครับแล้วก็ตำแหน่งดาวดีก็คือตำแหน่งดาวมาตรฐานนั่นแหละนะครับก็จะมีราหูซึ่งเป็นเกษตรนะก็จะร่วมกับดาวเกตใช่ไหมก็เขาเรียกว่าราหูเต็มองนะก็ถือว่าโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ และตัวเลขต่อมาก็คือเลขพระอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งเนี่ยดาวอาทิตเนี่ยตำแหน่งก็ถือว่าเป็นอุจจาพิมุกนะอยู่หน้าอุจหนึ่งตำแหน่งนยทำให้คุณปเป็นคนที่มองการไกลคิดอะไรล้ำหน้าคนอื่นเสมอนะครับเออคือถ้าดวงคุณดีก็ดีมีคนสนับสนุนเห็นด้วยแต่ถ้าไม่ดีก็อิจฉาริษยาประมาณนี้นะก็แล้วแต่ฤกษดวงชะตาของแต่ละคนนะครับต่อมาก็คือดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ตำแหน่งก็เป็นมหาอุดนะครับก็ถือว่าวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะตำแหน่งดาวมา้ตาตำแหน่งดาวมหาอุดเนี่ยตามดวงชะตาคือขึ้นเร็วลงเร็วคุณก็ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังนะครับต้องใช้ชีวิตด้ยวยความไม่ประมาทรอบคอบเอาไว้นะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็วาสนาสูงส่งผู้ชายก็ถือว่าดีนะแต่ว่ามักจะมีเรื่องหยุมหยิมกับผู้หญิง ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะปัญหาอะไรก็แล้วแต่ละนะ,นะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวเลขอาจารย์ก็ได้จับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี 80, 70, 60ก็ให้คุณจดเนี่ยนะ80กับ70ไปแล้วก็ไปตูเลือกไปเลือกตัวเลขที่คุณชอบหรือคุณรู้สึกว่าใช่ด้วยเซนส์ของคุณอะไรก็ว่าไปนะครับส่วน60ลงไปก็จดไวดูเล่นเฉย นะแล้วก็จะมีเลขแอบบแล้วก็เลขท้าย3มตัวไมจะเป็นหน้าหรือหลังก็สุดแท้แต่นะครับให้คุณไปเลือกเอานะเพราะฉะนั้นตัวเลข80%ก็จะมีเลขนะครับ65 61 62หนะึะห9 6 8นะครับเออคือจารย์จะพยายามเรียงตัวเลขให้คุณออมองได้ง่ายๆหน่อยนะต่อมาก็คือ 1> 5 1 5หนึสองห้นะครับต่อมาก็คือสี่หนึ่งและ4ี่สองนะเพราะฉะนั้นนนี้คือจานจับคู่ให้แล้วก็คุณก็ไปเลือกแล้วก็ไปกลับกลับเอาเองนะกลับตัวเลขกลับไปซื้อโรตารี่นะอย่าลืมนะแหมต่อมาตัวเลข70%นะครับตัวเลข70%เนี่ยก็จะมีเลข4 3 4 0นะครับ นะห้าเจ็ดห้าสามห้าศนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองะครับสามหนึ่งสามสองนะครับศู3 1, 3 2, นย์หนึ่งศูนย์สองะครับ,0 1, 0 2, รบเออต่อมาหกสินหกสที่คุณจดไว้เฉยๆนะเอาไว้ดูเล่นหรือว่ถ้าคุณจะไป เสียงโชคก็สุดแต้แต่นะก็จะมี37 07 74และ89นะครับต่อมาเลขแอดเ,เลขแอบคำนวณน,นะครับจากดวงดาวบนท้องฟ้าตามรูปดวงดาวนี้นะครับก็จะมี65 61 62 63 60ศนัน่นี่คือเลขแอบคำนวณนะจากเนี่ยคำนวณดวงดาวบนท้องฟ้านะถ้าใครถามอาจารย์จะซื้อเลขอะไรก็ก็หกห้าเนี่ยแหละ <c oughs> เอออาจารย์ซื้อของอาจารย์นะคุณแล้วแต่นะคุณจะซื้อตามไม่ตามห่ดแล้วไม่เป็นไรนะซื้อก็ซื้อใบ,ใบสองใบก็พอไม่อะไรมากอนะไรแล้วเออซื้อหกห้าอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แปดห้าห้าแปดแปดเจ็ดแปดเก้าก็ 8, 8, 8, 7, 8, 9, สุดแท้แต่นะ เออคุณไปซื้อเลขอะไรก็ขอวีโชคลาบล้วกันนะครับต่อมาเลขท้าย3ตัวไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังก็สุดแท้แต่นะครับก็จะมีเลข1 6ึ่เออแหมเดี๋ยวก่อนเอามาใหม่1 6ึนะครับ326 405 741 ห้าแปดเก้าสองแปดเจ็ดแปดหกห้าเก้าหนึ่งห้านะครับเออ็นาสนใจเนี่ยแปดหกห้ากับเก้าหนึ่งห้าเนี่ยนะเออโชคดีโชค,ด,โชคดีแล้วแต่นะไม่ต้องไปคิดมากนะคุณไม่ว่าคุณจะซื้อรถต,ตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาบแล้วกันนะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วนะครับ ทั้ง12ราศีนะ FC แฟนคลับของมือพดาวทุกๆคนนะไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขใดก็แล้วแต่อาจารย์ก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีาลาภร่ำรวยทุกๆคนเลยนะครับนะเออถ้าคุณไปหาซื้อลอตเตอรี่ถ้ามันไม่มีจริงๆถ้ามันมีตัวเลขตัวนี้แทนก็ออกคุณก็ซื้อได้ไม่มีปัญหาก็ถือว่าจะเป็นโชคลาภของคุณโดยเฉพาะ นะครับเออคือเคล็ดลับเนี่ยบางทีคุณไปซื้อซื้อรถตตอรี่นะไปดูหาแผงเอ๊ะเฮ้ยคนนี้ทาไมเหลืออยู่ไม่เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเคยเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยมัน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 จะมาแบบแปลกแปกอ่ะมันจะมาแบบแปลกแปลกไม่ใช่จัดฉากนะคืออยู่ดีเขาจะมานั่งถือรถตตอรี่หรือเดคนแก่เดินมานะมันจะมาแบบแบบยังไงอ่ะแบบอ่าไม่คาดฝันครับประมาณนี้ยอ,อถ้าคุณเจอประเภทเนี้ย ช่วยซื้อหน่อยนะอะไรเหลืออยู่เท่านี้เองซื้อเลยนั่นนะรางวัลที่หนึ่งแจ็ค <c oughs> พอตก็ขอให้คุณโชคดีนะประสบความสําเร็จนะครับโอเคสาทุกเดี๋ยวจาจะอวยพรให้สาทุนะครับโอมพุทโธไทยนโมวินาสันติสาทุขอให้เอฟซีแฟนกลับข,ของมริพรดาวทุกๆคนไม่ว่าคุณจะซื้อรถตะลี่สลากินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูกมีโชคมีลาบมีความสําเร็จทุกๆกคน นะครับหรือถ้าคุณอยู่ต่างประเทศยุโรปนู่นนี่นั่นไม่ว่าคุณจะเสี่ยงโชคลอตโต้เมกะมิเลเนียนซูเปอร์ลอตโต้ตอนนี้ได้ข่าวว่ายอดสะสมสูงถึง500ล้าน400ล้านเป็น900ล้านอาจจะถึงพันล้านขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ขอให้คุณมีโชคลาประสบความสำเร็จถูกแจ็คพอตใจนะบันนี้เทินสาธุอาหารปิสาโทอาหารปริจโรปิท,ทิสาโทติประสิทธทิเตระเมสาธุ สำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กาจา์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ